ช่วงแรก ๆ ที่เขามาเรียนเนี่ยร้องไห้ทุกครั้งเลยกับโค้ชทุกคนเลยไม่ยอมให้โค้ชอุ้มเลยเรียนมา 6 เดือนนี่ร้องไห้ไปประมาณ 3-4 เดือนได้ <laughs> ร้องทุก week ร้องทุก week ที่มาเรียน สวัสดีค่ะ ชื่อเปิ้ลค่ะ เป็นอาโกของน้องมินค่ะ พามาเรียนว่ายน้ำที่Aqua-tots ได้ 6 เดือนละค่ะ มาเรียนตั้งแต่ตอนขวบกว่าๆค่ะพาที่บ้านไปเที่ยวบ่อย แล้วก็ไปส่วนมากไปทะเล แล้วก็จะหาบ้านพักที่มีสระว่ายน้ำเลย แล้วเขาก็จะชอบเล่นน้ำก็เลยอยากให้เขาว่ายน้ำเป็น จะได้ไม่จมน้ำเนอะช่วงแรก ๆ ที่เขามาเรียนเนี่ยร้องไห้ทุกครั้งเลย ตอนแรกก็กังวลเหมือนกันว่าแบบเอ้ยมาเรียนแล้วร้องไห้ร้องตลอดตอนเรียนครั้งแรกโค้ชยังไม่ได้ดำน้ำมาดำน้ำเอาตอนประมาณครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 พอเขาดำน้ำลงไปปุ๊บขึ้นมาร้องไห้เลย ก็เลยแบบเฮ้ยกลัวดำน้ำหรือเปล่าในคลาสพอเล่นท่าอื่นๆเขาก็ไม่ร้องจะร้องเฉพาะช่วงดำน้ำหรือช่วงส่งต่อให้โค้ชอย่างที่บอกอาจจะเพราะเขายังไม่ชินกับโค้ชอยากให้เขาเป็นก็เลยร้องก็เดี๋ยวแป๊บเดียวก็คงหยุดแหละเราจับดำจับให้เขาหาโค้ชแล้วก็ก่อนที่จะส่งต่อเข้าหาโค้ชเนี่ยก็บอกเขาก่อนว่าเดี๋ยวหาโค้ชนะแป๊บเดียวก็กลับมาหาโกแล้วไม่ต้องร้องอ่ะเขาก็เริ่มแบบหยุดร้องโค้ชก็พยายามบอกว่าลองปล่อยให้เขาลองแบบเล่นเองเล่นในน้ำดูเรื่อยๆแล้วให้เขาเกิดความชินแต่ช่วงเนี้ยไม่ร้องแล้วเราก็ยอมที่จะแบบกล้าดำแล้วก็ดำเองอย่างเมื่อกี้ยอมที่จะแบบดำลงไปเก็บใต้สระปกติเขาจะเก็บแค่ตรงบันไดขั้นที่ 3 วันนี้ลงไปถึงก้นสระเลย แล้วก็ขออีกใช่มีพัฒนาการขึ้นดำน้ำก็ได้นานขึ้น ตีขาได้ แล้วก็เกาะกำแพงอย่างมังกี้ท่อนมังกี้เขาจะแบบเกาะกำแพงเก่งมากแล้วก็จะชอบช่วงแรกเกาะไม่ได้ ตอนที่มาเรียนครั้งแรกๆเกาะไม่ได้ แต่ครั้งหลังเนี่ยเกาะได้ ที่นี่เข้ามาแล้วมันดูโปร่งแล้วก็ดูสะอาดนะคะ แล้วก็โค้ชเยอะแล้วก็โค้ชเก่งๆด้วยคลาสเรียนคอร์สเรียนที่อย่างที่บอกว่ามันสอนตั้งแต่เรื่องความปลอดภัยเลย แล้วก็การบอกให้น้องรอนะรอผู้ปกครองห้ามกระโดดลงน้ำเอง สอนเรื่อง safety พวกนี้ด้วยค่ะ ทีเนี้ยเริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลเวลแรกๆเนี่ยสอนให้เด็กไม่กลัวน้ำก่อน แล้วก็สอนให้เด็กรู้จักรอให้เด็กรู้จักความปลอดภัย มันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันน่าจะ safe กับตัวเขาด้วยเวลา ถ้าเกิดเขาเจออุบัติเหตุน่าจะเอาตัวรอด อันนี้น่าจะเป็นสิ่งแรกที่น้องควรจะแบบเรียนรู้ก่อน อยากบอกคนที่บอกว่าพวกร้องไห้ยังไม่เรียนดีกว่าคิดว่ายังไม่พร้อมต้องให้ความมั่นใจกับเขาให้ความปลอดภัยกับเขา แล้วก็พยายามอยู่กับเขา เพราะว่าเลเวลแรกๆเราต้องลงกับเขาอยู่แล้ว คอยพูดกับเขาเรื่อยๆว่าอันนี้มันไม่ได้น่ากลัวนะ เดี๋ยวดำขึ้นมาแล้วก็เสร็จแล้ว อยากให้ว่ายน้ำเป็นอยากให้เอาตัวรอดได้ ไม่จมน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเถอะ